มาจ้ะพี่น้องจ๋า ไปสิมาต่อลายเสื้อเนาะค่ะเนาะ ถักเสร็จแล้ว ริมทางนี้เนาะค่ะเนาะฟังทางนี้เนาะค่ะเนาะ แม่สิเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง นี่อันที่เฮ็ดแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เอ่อฝั่งขวามือ แล้วสิมาแยกออก ออกเป็นคอวีเนาะค่ะเนาะคอวีแบบนี้เนี่ย อันนี้ยายเพิ่มสาบเรียบร้อยแล้ว หลังกับข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ แล้วสิมาเริ่มฝั่งนี้จ้ะ เริ่มนับจากตรงนี้เลยค่ะหนึ่ง สองสาม สามนี่เราสิมาแยกตรงนี้เลยจ้ะ เราสิมาแยกแบบให้มันออกมาแบบนี้เนาะ เบิ่งกันจ้ะ มันก็สิเฮ็ด นี่สิมาแยกออก ทำแบบนี้ก่อน เฮ็ดรีบๆจ้ะ วันนี้มีลูกค้าก็เลยสิรีบๆจักหน่อย เฮ็ดเพราะว่าเผื่อบางคนลูกค้าเอ้ยเผื่อบางคนอ่ะ เพื่อนๆอาจสิทักได้แล้วทักได้ขนาดที่ยายบอกแล้วเนาะคลิปก่อนนี่เนาะ เราอาจสิรอว่ายายสิมาเฮ็ดเอ่อ คลิปต่อให้แบบใดเนาะค่ะเนาะต่อนี่ ต่อไหล่เนาะค่ะเนาะเอามาเฮ็ดนี่ นี่เรามาตักฝั่งนี้เลยจ้ะ แต่เมื่อกี้ล่ะมันนี้เราก็มา นี่หนึ่งสองสามนี่เลย โอ้ยเบาๆเนี่ยพอ ฮัลโหล อืม บอกตาแล้วกันนั้น นี่เนาะคนละคนก็ตักเขาแบบนี้ก็ได้จ้ะเนี่ยนี่ แบบนี้ก็ได้นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าคันสิตักเขาเขาเขาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้นี่ แบบนี้เอ่อ มันสิเป็นลายแบบนี้เนาะ โอ้ยอย่าเกาะอย่าเกาะอย่าเกาะนี่มันสิเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวยายสิลองเบิ่งเฮ็ดให้มันคือกันกับอันนี้แหละจ้ะ <coughs> นั่ง มือคนทำงานเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นวดหลายนวดอันลูกค้ามาสามสิบกว่าปี นวดจับเส้นเนาะพี่น้องนวดจับเส้นมันนี่มันอันนั้น นวดข้างไรของมันเลยแตกพี่น้องสิสงสัยว่าคืออัน คือคือ หัวแม่โป่งก็เป็นแบบนี้นวดหลายจ้ะ แต่สมัยยายเฮ็ดงานเย็บผ้าอยู่ว่าหัวแม่โป่งมาเป็นแบบนี้จ้ะ เลี้ยวปานนี้ยัง นิ้วตีนนิ้วมือนี่เลี้ยว เฮ็ดงานประสบการณ์มาสามสิบกว่าปีเนาะพี่น้องมันก็เลยนั่นจ้ะ มันก็เลยหัวอันกระดูกมันก็เลยแตก นี่ตักไปมันมีได้จ้า อืม นี่เฮามาตักนี่เลย แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดจะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้หรือว่าเฮ็ดแบบเอ่อตักส่วนเอาขึ้นเลยก็ได้จ้ะ ถักมาจนฮอด จนฮอดพี่พี่ละเดี๋ยวยายสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สอนมาฮอดหม้องนี้แล้วพี่น้อง สมมุติว่าเฮาถักถักยาวๆมานี่เลยจ้ะเนาะ มาฮอดนี่ปุ๊บ นี่ฮอดตรงนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮามาเอานี่เลยจ้ะนี่ นี่ แบบนี้เลย อืม เอามารวมอีกเลยจ้ะ นี่นี่เฮาสิ ถักให้มันเป็นเอ่อ วงแขนเนาะค่ะเนาะ ปุ๊บ ถักเป็นวงแขนปุ๊บเฮาก็ถักขึ้นไปเลยเฮาก็ถักถักรอบหม้องนี้นะคะรอบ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 วงแขนเฮาสิสลับสีไปแบบนี้นะ นี่ สลับสีไปถ้าเฮามีสีเดียวเฮาก็ถักไปสีเดียวเลยจ้ะถักสีที่สีเดียวไปเลย เฮาก็ถักมาฮอด เฮาเริ่มนี่เนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่เริ่มเนี่ย เออนี่เริ่มเริ่มจากหม้องนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ปุ๊บถักวนมาวนมาสลับสีมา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  มาเดี๋ยวมาฮอดหม้องนี้ยายสิบอกอีกเทื่อหนึ่งว่าวิธีลดแล้วก็วิธีเฮ็ดปลายแขนเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า เฮ็ดถักตามเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องถักง่ายๆจ้ะขอบคุณค่ะ